อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เรียนคุณครูที่เคารพ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nurainee Binnuh เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ PowerPoint เรื่องการดำน้ำ การดำน้ำเป็นการลดตัวใต้ผิวน้ำเพื่อทำกิจกรรมใต้น้ำ มักเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทางทะเลเป็นหลัก หรืออาจเป็นภารกิจทางทหาร การแช่น้ำและการสัมผัสกับน้ำเย็นและความดันสูง มีผลทางสรีรวิทยาต่อนักดำน้ำซึ่งจะจำกัดความลึกและระยะเวลาในการดำน้ำโดยรวม การกลั้นหายใจเป็นข้อจำกัดสำคัญ และการหายใจที่ความดันสูงยังทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ทั้งทางตรงและทางอ้อม การพัฒนาวิธีการทางด้านอุปกรณ์เทคโนโลยี เพิ่มความลึกและระยะเวลาในการดำน้ำโดยรอบของมนุษย์ และยังช่วยให้ทำงานใต้น้ำได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ประเภทของการดำน้ำ Freediving Freediving เป็นการดำน้ำอิสระที่ไม่ใช่อุปกรณ์ช่วยหายใจ แต่อาศัยความสามารถของนักดำน้ำในการกลั้นลมหายใจไว้จนกว่าจะขึ้นสู่ผิวน้ำใหม่ เทคนิคนี้มีตั้งแต่การดำน้ำแบบง่ายๆ ไปจนถึงการดำน้ำแบบแข่งขัน ตีนกบและหน้ากากดำน้ำมักใช้ในการดำน้ำฟรีไดวิ่งเพื่อปรับปรุงวิสัยทัศน์และการเคลื่อนไหวใต้น้ำ ท่อหายใจช่วยให้นักดำน้ำสามารถหายใจบนผิวน้ำในขณะที่ใบหน้าแช่อยู่ในน้ำ สเนอร์เกิลิ่งจะว่ายอยู่บนผิวน้ำบนพื้นผิวที่ไม่มีเจตนาในการลงไปใต้น้ำเป็นกีฬาทางน้ำและกิจกรรมสันทนาการที่เป็นที่นิยม การดำน้ำสกูบา การดำน้ำสกูบาเป็นการดำน้ำลึกที่นักดำน้ำใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจติดกับตัวลงไปใต้น้ำ ทำให้สามารถดำน้ำได้โดยอิสระและเคลื่อนที่ไปมาใต้น้ำได้โดยไม่ติดกับสายอากาศที่ต่อมาจากเครื่องวัดอากาศบนผิวน้ำ
เพราะคิดว่าเธอ
อุปกรณ์ดำน้ำ หน้ากากดำน้ำ 2. ตีนกบ 3. ชุดดำน้ำ 4. อุปกรณ์สำหรับหายใจใต้น้ำ 5. BCD 6. ถังอากาศ การดำน้ำแบบสกูบาหรือการดำน้ำแบบสนอร์เกิลิ่ง การดำน้ำแบบสกูบาคือการดำน้ำลึกโดยใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจที่ติดกับตัวนักดำน้ำไปทำให้สามารถดำน้ำได้โดยอิสระและเคลื่อนที่ไปมาใต้น้ำได้โดยไม่ติดกับสายอากาศที่เครื่องวัดอากาศบนผิวน้ำและเป็นเครื่องมือที่บรรจุอากาศนำลงไปใช้หายใจ ที่ใต้น้ำได้นั่นเอง เป็นการดำน้ำที่ใช้ความสามารถในการอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานานๆ และลงไปอยู่ในระดับลึกกว่า 100 ฟุตได้ ซึ่งจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ประกอบอีกหลายชิ้นเพื่อช่วยให้อยู่ใต้น้ำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย การดำน้ำแบบสกูบาเหมาะกับการดำน้ำระดับลึก การดำน้ำแบบสนอร์เกิลลิ่งเหมาะสำหรับการชมปะการังน้ำตื้น ซึ่งเป็นการใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำเพียงไม่กี่ชิ้น ได้แก่ หน้ากากดำน้ำและท่อหายใจ ชูชีพ และตีนกบ ราคาอุปกรณ์เหล่านี้ไม่แพงและหาซื้อได้ง่าย ที่สำคัญก็คือคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นหรือไม่แข็งพอก็ยังสามารถดำน้ำชมปะการังได้ เพียงสวมชูชีพก็สามารถแหวกว่ายบนผิวน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน เป็นการดำน้ำแบบกลั้นหายใจครั้งหนึ่งแล้วดำลงใต้น้ำ เมื่อต้องการหายใจก็ต้องโหลขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วกลั้นหายใจลงไปใหม่อีกครั้ง ระดับการดำน้ำแบบนี้เฉลี่ยประมาณ 20-30 ฟุต ระยะเวลาอยู่ใต้น้ำประมาณ 30-60 วินาที ใช้อุปกรณ์ในการดำน้ำเพียง 4 ชิ้นเท่านั้นเอง คือ หน้ากาก ท่อช่วยหายใจ ชูชีพ และตีนกบ การดำน้ำแบบนี้เหมาะสำหรับชายฝั่งหรือเพื่อการออกกำลังกายแทนการว่ายน้ำ และเป็นการชมแนวปะการังน้ำ ประโยชน์ของการดำน้ำ 1. การดำน้ำตื้นช่วยให้ระบบการหายใจดีขึ้น 2. การดำน้ำตื้นทำให้ได้ออกกำลังกายทุกส่วน 3. การดำน้ำตื้นดีต่อหัวใจ 4. การดำน้ำตื้นเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยถนอมข้อเข่า 5. การดำน้ำตื้นจะช่วยในเรื่องสมาธิ 6. ดำน้ำตื้นช่วยให้อารมณ์ดี 7. ดำน้ำตื้นช่วยให้ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ